สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับ คลิปนี้มีโปรนะ เอาพิเศษนะครับ องค์ละพันห้านะครับ โปรนี้จัดพิเศษนะครับ ไม่ลดแล้วนะฮะ เป็นโปรที่แทบไม่ได้บวกกำไรนะครับผม นะครับ ใครซื้อได้ซื้อไว้นะครับ คัดให้นะ คัดเนื้อดีๆทั้งนั้นนะครับผมนะฮะ มาครับชมกัน วันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระจะต้อๆหน่อยนะครับนะมันมีนะพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับ เนื้อดี พระโซนหนาหน่อยนะครับ เนื้อจัดนะฮะ มีมวลสาร ส่องให้ชมนะครับ นี่ฮะพระจะต้อๆหน่อยนะครับ พันห้าครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับ ดูมวลสารนะ พระมีมวลสารนะครับผม นี่ฮะ ได้หนาด้วยครับ เนื้อหนึกนุ่มนะฮะ เนื้อดีมากนะครับ เนื้อสวยมีมวลสารนะครับ พระไม่หักนะครับ แต่ว่าด้านหลังจะมีลั่นนะ มีลั่นมีลานบ้างนะครับผม นี่ฮะ เนื้อดีนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับ เอาเน็ตๆนะฮะ พันห้ารวมส่งนะครับ พันห้ารวมส่งนะครับ เน็ตๆเลย พิมพ์ใหญ่ต้อนะครับ นี่ เนื้อสวยนะครับทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะนะครับ พันห้าพร้อมส่งด่วนนะครับ ราคานี้ เน็ตๆเลยนะครับผม จัดโปรให้แล้วนะนะครับ ช่วงนี้จะเงียบๆนะครับ เข้าใจว่า เอฟ ซี ก็เซฟกันเนาะนะครับ จะเข้าปลายเดือนแล้วเนาะ จะเข้าปลายเดือนแล้ว อันนี้พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เด็ดด้านหลังมีรูปเป็นรูปใบโพนะครับ นี่เก่านะ พระเก่า นี่ บางขุนพรหมนะครับ จัดจ้านนะครับผม ชมด้านข้างครับ เนื้อเน่าเลยนะครับ หนึกนุ่มดีนะ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ องค์นี้ด้านหลังเด็ดเลยนะฮะ นี่ เป็นรูปใบโพนะครับ พันห้ารวมส่งครับผม ไม่แพงนะครับราคานี้ นะครับ โปรโมชั่นเลยนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ มา องค์นี้นี่เนื้อสวยเลย องค์นี้พันห้าไม่ได้บวกกำไรเลยนะครับ นี่ เหมือนจะขาดทุนด้วยนะ ผมน่าจะซื้อมาประมาณพันแปด ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นโปรให้ เอฟ ซี แล้วกันเนาะดูดีดีเนื้อครับดูดีๆนะองค์นี้นะ องค์นี้เนื้อสวยนะครับแต่พระเป็นโซนขาวนะ นะครับขาวนวลๆนะครับเนื้อดีมากเลยนะครับ องค์นี้เป็นทรงเจดีย์เจดีย์ใหญ่นะครับ เจดีย์ใหญ่วัดระฆังนะเนื้อละเอียด เนื้อสวยนะครับตัวจริงเนื้อสวยมากนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับ หนึกนุ่มนะครับขาวแบบ บอกไม่ถูกนะขาวหนึกนุ่มนะ ไม่ได้ขาวแบบปูนนะ นะครับ ขาวนุ่มๆนะ ไม่ได้ขาวแบบ แห้งๆนะวะนะเทียบก็คือว่าไม่แห้งพระไม่แห้งนะ จะมีความหนึกนุ่มในตัวนะครับ จะไม่ได้แห้งแบบ แบบแก่ปูนนะ อันนี้แก่ผงนะครับผมเห็นไหมฮะ พันห้านี่ผมน่าจะขาดทุนนะผมน่าจะซื้อมาพันแปด ลืมทุนนะไม่เป็นไร นี่ฮะ พระได้หนานะครับเจดีย์ใหญ่ สวยด้วยนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระสวยสมบูรณ์นะครับ องค์เนี้ยไม่ขึ้นกล้องนะแต่ตัวจริงนี่ ตัวจริงนี่เนื้อดีมากนะครับแต่พระไม่ขึ้นกล้องแปลกมากนะฮะ นี่ฮะ ออกขาวนวลๆนะฮะ นี่มวลสารนะครับเม็ดขาว พระสวยไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับ ด้านหน้านี่เห็นสังกตินะครับเห็นนะ สังกติตรงหน้าอกยังเห็นเป็นร่องๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับสวยนะ เนื้อดีมากเลยครับ ทักมาขอรูปนะนะครับพันห้ารวมส่งด่วนนะครับ นะ โปรโมชั่นเลยครับผมพาน้ำหนักดีมากนะครับ หนึกๆนะฮะ หน่วงมือดีจังนะครับไม่เบานะนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับขอคนพร้อมโอนนะ ขอคนพร้อมโอนนะครับไม่รับจองนะครับ ทรงเจดีย์ระฆังพันห้านะครับ อี พี นี้เด็ดนะผมคัดให้นะไม่ได้เอาขี้เหร่มานะครับ คัดให้เลยนะคัดสวยด้วยนะครับคัดพาเนื้อดี นะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์สังคติบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ก็เนื้อดี เนี่ย สังคติมีหูนะครับ หรือบางท่านเรียกสังคติหูช้างเนาะ นะครับ บางขุนพรหมก็พระก็จะตื้นๆนะแต่ในความตื้นเขาก็มีมิตินะครับ ไม่ได้ตื้นแบบแบนนะตื้นแบบมีมิติ เนื้อดีนะครับผม นี่ฮะ เก่าจัดเลยนะฮะ พิมพ์สังกติพระสวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ชมด้านหลังด้านหลังนี่เนื้อโหดมากนะครับ นะครับคราบพวกนี้ผมเคยล้างแล้วไม่ออกนะครับ เนี่ย เนื้ออย่างโหดเลยนะครับผม โปรโมชั่นนะครับค่ำคืนนี้ใครยังไม่นอนทักมานะครับ ราคาเบาๆนะ พระไม่ขี้เหร่ด้วยนะคัดสวยคัดเนื้อดีให้นะครับผม อยากให้ เอฟ ซี ได้พระ เนื้อสวยๆไปในราคาเบาๆนะครับ ใครที่เฝ้าอยู่นะครับเดี๋ยวพลาดเนาะ พันห้ารวมส่งนะครับราคานี้เน็ตแล้วนะครับผม ขายไม่ได้ออกกำไรนะครับ นะฮะ ทักมานะครับขอรูปเพิ่มเติมนะสี่องค์นะครับ สี่องค์นะครับผมองค์ละพันห้ารวมส่งด่วนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมนะฮะทักมานะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ